โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เย้
เย้
ตกแล้ว
นี่นะคะ ใหญ่มากค่ะ โอ้ นี่คือมะม่วงที่เราเก็บได้
สองลูกพอไหมจ๊ะ
พอค่ะพอ อ่ะเดี๋ยวไปในป่าก่อน นี่ สภาพมือของคน ยูฮูนี่
มือเปื้อนไหม
โอ้ยดำเป็นปีเลย
หน้าเปื้อนไหม
ไม่เปื้อนโอ๊ยเปื้อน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 
จมูกรู้สึกว่าจมูกเปื้อน
ตอนนี้คือเวลาเที่ยงแล้วเราก็จะมากินมะม่วงกัน
ไป
ไป
เดิน
เดินเดี๋ยวจะถ่ายตอนปาดมะม่วงด้วยเลย